สวัสดีช่วงแรงๆครับพี่น้องมาพบกับเกษตรทอต่อเนาะเกษตรทอต่อกับเป็นคนอำเภอหนองบัวระเวครับจังหวัดชัยภูมิก็สวัสดี เอฟ ซี ทั้งบ้านเฮา เอฟ ซี สปปลาว เอฟ ซี กัมพูชานะครับแล้วก็ เอฟ ซี เมียนมานะครับที่ติดตามชมคลิปผมเป็นประจำเลยบ่ว่าที่เป็นช่องทาง YouTube เกษตรทอต่อเพจ Facebook เกษตรทอต่อรวมถึงช่องทางนึงคือชื่อช่องทาง TikTok นะครับ อ่ามื้อนี้ก็ นี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับ คลิปแรก หลังจาก ที่เราไปถ่ายส่วนอื่นมาแล้วนะครับอันนี้เป็นคลิปแรกของ พัน cmr แปดเก้านะครับ cmr แปดเก้า อันนี้มาเบิง ว่าเพิ่นมาแถกร่องมันให้ยังเนาะครับแถกเนี่ยครับแถกขึ้นครบร่องมันให้ยังเนาะเพิ่นเอารถ ไถล้อยุ่งนะครับล้อเกียนนะมามาแถกขึ้นให้นะครับจ้างเพิ่นมาเพราะว่าผมย่าน ว่ารถน้อยนะครับ รถน้อยที่มาไถนะผมย่านมันไถขึ้นบ่ได้เพราะว่าดินมันเริ่มแข็งแล้ว ผมย่านมันสาดดินได้ได้บ่ได้เต็มที่เนาะครับถ้าเอารถน้อยมามาไถเนาะ ผมก็เลยจ้างรถ เพิ่นมาไถให้ อันนี้เพิ่นก็มาไถให้มื้อนี้แหละครับก็เลยมาเบิ่งว่ามันเป็นยังไงเนี่ย ส่วนฝั่งนี้มันเป็น พันแปดเก้านะครับพันแปดเก้า จะมี ใบด่างแบบนี้น้ำนะครับใบด่างน้ำแล้วก็บ่ด่างก็มีนะครับ แต่ว่าส่วนของการที่เป็นด่างเนี่ยมันก็บ่หลายนะครับเพราะว่าผม เอาท่อนพันธุ์ที่บ่แม่นต้นเป็นใบด่างร้อยเปอร์เซ็นต์มาปลูกนะครับ อันนี้ก็ที่ติดมาจากต้นพันธุ์เป็นบางต้นนะครับที่ที่เห็นใบด่างเนาะ แต่ว่าปีหน้าจะ มันเอาพันธุ์บ่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวก็เป็นใบด่างเบิดคือเก่า นะครับ จังเป็นต้นนี้มันก็ตีลามไปต้นใกล้ๆกันคือเก่าครับ เขาก็เปลี่ยนพันธุ์ไปเรื่อยนะครับบัดนี้ผมจะดีลงพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ทั้งแปลงเลยนะครับต่อไปนะจะลงเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ทั้งแปลงเลย นี่เป็นฝั่งของแปดเก้านะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ฟังพูดให้เบิ้งอีกนะครับว่ามันที่ เป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวไปเบิ้งแล้วเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์จะต้น ทรงเป็นพุ่มใหญ่กว่าพันแปดเก้านะครับ พันแปดเก้า การดูแลก็คือกันครับเสียหญ้าไปครั้งนึงแล้ว แล้วก็จ้างเขามาเทขึ้น มันนี่ก็ล้อเบื้องฝนอีกเที่ยนึงก็มาใส่ล้อใส่ปุ๋ยมันเนี่ยพี่น้อง ล้อเบื้องฝนสถานการณ์ฝนที่ตกให้ง่ายบ่ฝนที่ลงมาให้เฮาง่ายบ่ ปีนี้เนาะครับถ้ามันแรงโดนๆอาจจะ แย่อยู่ครับอาจจะแย่อยู่เพราะว่าเขาจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันนี่ก็ ผลผลิตเขาก็ที่บ่ได้ ตามที่เขาตั้งเป้าไว้เนาะครับ นี่หลังเลิกงานกับพาพี่น้องมาย่างเบิ่งมันจังซี่แหละพี่น้อง หาเฮ็ดคลิปถ่ายรูปเบิ่งมันเบิ่งหยังไปเนาะครับ นี่ก็เข้าเป็น สวนของเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์แล้วครับอันนี้ก็บ่ค่อยดีปานใดเพราะว่าดินฝั่งนี้ บำรุงจังใดก็มันบ่งามขึ้นปานใดเดี๋ยวที่เอาขี้ไก่มาอัดใส่อีกอยู่ครับปีหน้าเนาะจะลงขี้ไก่แกบอีก เน้นขี้ไก่แกบไว้ก่อนครับ เพราะว่า งามเน่าก็เน่าก่อนหมู่แล้วเนี่ยครับ ให้งามก็บ่ค่อยงามปานใดสำหรับมันเนาะ แปลกคือกัน แต่ว่าก็แก้ปัญหามาได้หลายเติบแล้วแต่ก่อนนี่ ผลผลิตจะบ่ค่อยได้เลยฟังเนี่ยครับดินจะแข็งมาก แต่เดี๋ยวนี้ใครเนี่ยนะดินมันเริ่มหลวมเนี่ยจังน้อย เพราะว่าหลังจากที่ผมเอาปุ๋ยพวกปุ๋ยหมักมาปุมามาฉีดมาใส่นะครับแล้วก็เริ่มดินมันเริ่มร่วนแน่ขึ้นมาเนี่ยแล้ว แล้วก็อาการเน่าของมันก็ลดลดหน่อยลงแล้วครับปกตินะคันเข้าหน้าฝนนี่โอ้ย บ่ต้องห่วงครับเน่าไว้ขนาดฟังเนี่ยเน่าก้อนหมู่เลยสำหรับมันนะ นี่ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะครับสำหรับ เป็นแปลงของ แปดเก้านะครับแปดเก้าฟังนี่นะครับ เดี๋ยวพาไปถ่ายอีกคลิปนึงเดี๋ยวผมจะลงเป็นคลิป เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นะครับฟังพุ่น สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามชมคลิปผมเนาะ ถ้ามีอย่างเสนอเนี่ยก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้า คลิปนี้ เบิ่งแล้วสนุกหรือว่าจังใดก็ซ้ำเนาะครับก็ฝากพี่น้องกด กดอันกดไลค์ให้แน่นะครับกดไลค์ กดไลค์ให้แน่ครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงเป็นประจำเนาะ มันจะได้หากันเจอนะครับหากันเจอฝากกดไลค์ให้แน่เด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ครับขอบคุณครับ